แบบแจมสดนะคะ ยังคุยกันสดสดอยู่กับคุณต้น ธนภัทรนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยก็คุยถึงแรงบันดาลใจในการที่อยากจะเป็นนักร้องนะคะ
ครับ อืมใช่ฮะ
อืม
ชอบแล้วก็รักจริงๆ อยากจะเป็นนักร้องตะเวนไปกวดไปตรงนู้นตรงนี้มากมายจนกระทั่ง ความอยากเป็นนักร้องเนี่ยคุณผู้ชมวันหนึ่งเนี่ยนะเมื่อเขาพร้อมเขามีสตุ้งสตางค์เชื่อหรือไม่ว่าอยากเป็นนักร้องอยากมีผลงานตัวเองจนกระทั่งเอาสตังค์ตัวเองมาทำค่ายเพลง
ทำเองเลยไม่สนไม่ง้อชาวบ้าน
นะคะตอนนั้นนี่แบบเงินทุนตัวเองลงทุนแล้วทำค่ายเพลงเลย
อืม
มีความรู้อะไรเรื่องเพลงไหม
จริงๆความรู้เรื่องเพลงเนี่ยเรามีของเราอยู่แล้วนะฮะคือต้อง ขยายความนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
การที่ว่าเราลงทุนเนี่ยหมายถึงว่าเราลงทุนกรณีที่ว่าเราเป็นทำ MV เอง
เออ
แต่งเพลงเองของอาจารย์แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆเป็นของเราหมดเลย
เออ
ที่ไปเข้าห้องอัดเอยอะไรเอย
ทุกอย่างเป็นเครื่องสินของเราหมดเลยนะฮะแล้วก็มาตกลงกับเพื่อนคนคนหนึ่งซึ่งเราตั้งชื่อค่ายนี่แหละฮะ
เออ อืม ค่ะ
เราว่าเฮ้ยเราลงทุนเรื่องเงินต่างๆนานานะแต่ว่านายน่ะเป็นคนโปรโมท
อืม
อืม
นะฮะแล้วก็โปรโมทเช่นว่าเขามีสื่ออยู่ในมือยก
อ
เออ
ตัวอย่างนะสื่อของเขานะ
ืม
เออ
วงเล็บสื่อของเขา
อืม
เออ
แล้วก็เราก็มีในส่วนของข้อมูลเราอยู่แล้วมันจะเป็นเรื่องของ production มันจะเป็นเพลงต่างๆนานาแ
production วิธีการผลิตหรืออะไรเงี้ย
เออ
ต่เผอิญเราตอนนั้น connection เราอาจจะไม่ถึงเขา
เออ
ณจุดนั้น
เราลงเงิน
ครับ
เขาลงทุนลงแรง
เขาเปิดเพลงเขาอะไรจัดการให้เราหมดนะฮะแล้วทีนี้
เออ
ก็เลยว่ารู้สึกว่าเมื่อเราแบบทำงานร่วมกันแล้วนะฮะแล้วทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของการค่าใช้จ่ายเฉพาะเรื่องของ
อืม
production เราแล้วของเขาแล้วเราเรื่องของการที่เราไปเยี่ยมเยือนสถานที่ต่างๆมันก็จะ
ค่ะ
อืม
อืม
เป็นเงินทุนของเรา
เพราะว่าเวลาทำค่ายเพลง
ใช่ใช่
อันนึงนอกจากจะส่งเพลงไปเปิดเวลาเราทำเพลงเองจะเป็นศิลปินนอกจาก
ครับ
ต้องไปเดินสาย
จะส่งเพลงไปเปิดแล้วใช่ต้องไปเดินสายต้องไปเยี่ยม
ครับ
เยี่ยมเสิร์ฟ
ใช
ซึ่งมันก็จะมี่ค่าใช้จ่ายเวลาซื้อกระชงกระเช้าไปค่าแต่งตัวค่านู่นค่านี่อ่ะตรงนี้ใครจ่าย
ครับ ครับ เป็นค่าใช้จ่ายเราหมดเลยนะแต่อาจจะมี
คือคุณต้นก็จะแบบมีโอ้โหก็ควักกระเป๋า
ใช่ ใช
ซื้อข่องไปอย่างเงี้ย
ถูกต้องเป็นค่าใช้จ่ายเราหมดเลยเพียงแต่ว่าก็เขาก็พาไปอยู่ดีนะฮะแต่ว่าเราก็ช่วยเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าน้ำมันนะฮะเรื่องค่าข้าวที่เราว่าคือจริงๆอ่ะถ้าเพื่อนอ่ะที่ดูอยู่นะฮะทุกคนว่าจะเป็นสมัยเรียนปริญญาตรีหรือปริญญาโทเนี่ยนะฮะธนภัทรนี่เป็นคนที่แบบว่าโอ้โหแบบกระเป๋าเกลี้ยงอ่ะไม่เท่าไหร่เอาหน้าไว้ก่อน
เออ อืม
นะฮะเป็นคนที่รักเพื่อนจริงๆ
จนไม่ว่าขอให้หน้าฉันแบบใหญ่
ใช่ใช่เพราะว่า ใช่ก็ไม่ใช่แต่ว่าเราดูนะดูงานด้วยนะว่าไม่ใช่ว่าหน้าใหญ่ต่องานแต่ว่า
อะไรเงี้ย เออเออ
คือเราเป็นคนชอบให้เพื่อนกินอิ่มอยู่ดี
อืม
ค่ะ
กินดีแล้วก็เลี้ยงเพื่อนไม่ใช่ว่าเอาหน้าแต่ว่านี่คือนิสัยของเรานะฮะเพื่อนๆที่จะรู้จักดี
อืม ค่ะเพราะฉะนั้น โดยนิสัยพื้นฐานเป็นคนแบบป๋าอยู่แล้ว
ครับ
อื
พอมาทำ
<laughs> ป๋าใช่
ม
ค่าย
ใช่เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไม่อั้น
มันก็เลยต้องแบบว่าเต็มที่
ชอบเรียกป๋า ใช่ครับก็คือเต็มที่คือเราให้ใจนะเราให้ใจแบบว่าเราเราเขาช่วยเรานะเว้ยเป็นคนที่ว่าแบบเป็นคนขี้เกรงใจมาก
ใช่ไหม เออ เออ
เป็นสันดานอะไรก็ได้ครับเป็นคนขี้เกรงใจแล้วก็เป็น
เออ ค่ะ
อืม
คนไม่กล้าพูดไม่กล้าเถียงไม่
ค่ะ
อืม
กล้าในกรณีบางเรื่องนะฮะแต่ว่าเถียงได้เหมือนกันแต่ว่าต้องดูเหตุผล
ค่ะ
ก็เลยว่าไปไหนก็ไปด้วยกันแห่ไปด้วยกันช่วยเหลือ
ค่ะ
เออ
เกื้อกูลกันเขาช่วยเราเราช่วยเขา
เออ เออ
เขาช่วยเราตรงไหนก็ช่วยเรื่องของการโปรโมทต่างๆนานาเขามีผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะแล้วก็สามารถ
อื ม
แต่เราแบบสามารถเมื่อเราพอจะมีกินมีใช้บ้างนะฮะแล้วก็แบ่งปันเขา
อื
นะแม้กระทั่งเวลาไม่มีเงินใช้เราก็ให้เขาใช้
ม ค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้ว่าจะทวงเงินเขาเลยนะเพราะว่าถือว่าบางครั้งทวงไปมันก็เป็นเพื่อนกันอ่ะ
อื
อืม
เข้าใจไหมฮะแต่ความฝันเราว่าเราไม่เคยคิดจะว่าจะแตกแยกกันนะจุดๆนั้นว่าถือว่าเพื่อนนะฮะ
ม ค่ะ
เราก็ลงทุนลงแรงด้วยกันมาใช่
อือฮึ เหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอย่าง
แล้ว
อ๋
งี้
ก็ปัญหาต่างๆคือเป็นคนขี้เกรงใจอยู่แล้วแล้วก็ภายใต้การควบคุมดูแลว่า
อ ค่ะ
อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ได้เราต้องเชื่อเขาเพราะว่า เราต้องการ
เขาเหมือนผ่านมาก่อนมีประสบการณ์
เราต้องไปถึงฝันแล้วเขาก็อยู่วงการกว่าเราเราก็ต้องเชื่อนะจุดๆนั้นนะฮะ
เออ ก็คือ
อ้าว
เราเนี่ยทำ
ก็ดูดีนี่
ดูดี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 
เราทำค่ายเพลงโดยที่มีที่ปรึกษา
ใช่ ถูกต้องฮะ
มาคอยช่วยบริหาร
ครับ
นะ
เออ
บริหารทุนให้เราแล้วก็ส่งเราให้เป็นนักร้องอย่าง
ครับ
คอนเน็กชัน
ที่ฝัน
ใช
ด้วยอย่าง
่
มี
งี้
ใช่ใช่
connection ด้วย และ
แล้วไงอะ
อยู่ดีๆค่ายเพลงอุตส่าห์ทำค่ายมาแล้ว
ครับ ครับ
มันเป็นค่ายของตัวเองเนาะ
ทำไม กลายมาเป็นมีข่าวว่า ออกมาเป็นศิลปินไม่มีค่ายไร้สังกัด
ครับ ฮะ
และที่ออกเนี่ยคือออกจากค่ายตัวเองด้วยซ้ำ
ไร้สังกัด
แล้วออกจาก
เนี่ยดิ
ฮะ
ค่ายตัวเองฉันงงมาก
ก็คือ
มันยัง
เออ
คำว่าค่ายตัวเองต้องขยายความว่าชื่อของเขานี่เราเป็นคนคุยกันตลอด2คนไม่ตั้งโลโก้ชื่อนะฮะ
ไงกัน
ค่ะ
แล้วก็มาบวกกันเอ้ยดีไหมคุณอย่างนั้นอย่างนี้ไหมโอเคตกลงชื่อนี้ ก็เหมือนกับว่าร่วมสร้างมาด้วยกันชื่อตัวนี้นะฮะแล้วก็เป็นคนทำผมเป็นคนพิมพ์ชื่อเป็นอะไรให้หมดแหละ
อืม
อืม
นะฮะ
อืม
แล้วก็สักพักหนึ่งมันก็เกิดเหตุการณ์เรื่องของการมันก็ไม่เชิงผลประโยชน์หรอกนะ
อืม
อืม
อันนี้ถ้าเรามองจุดหนึ่งคือหมายถึงว่ามองเรื่องผลประโยชน์สำหรับเราอะเรามาจุดนี้เราเป็นลักษณะของการไม่เชิงผลประโยชน์แต่เป็นการที่ว่าเราอยู่กับเพื่อน
ค่ะ
แต่ภาพเรามันเหมือนว่าไปทางล่อแหลม
อืม
อืม
ทำให้ค่ายของเขาคือของเขานี่แหละเสื่อมเสีย
อืม อืม
ในกรณีที่ว่าถ้ามาอยู่กับตรงจุดนี้มากไปเนี่ยจะทำให้คนในวงการเกลียดเรา
อ๋อ
ซึ่งเราก็เป็นนักร้องของเขา
คือความคิดเห็นไม่ตรงกัน
ใช่แต่จริงภาพรวมแล้วมัน
เขาบอกเราควรจะไปทางซ้ายนะแต่คุณต้นคิดว่าเราก็น่าจะไปทางขวา
เออ ครับ อ่านะครับ
ในเมื่อความคิดเห็นไม่ตรงกันมันจึงเกิดปัญหาขึ้น
ครับ ครับผม
เราก็ไม่รู้ว่าข้างในมันมีปัญหาอย่างไร
ฮะ
แต่ไอ้สิ่งที่เรารู้ที่มันลอดออกมาเนี่ยก็คือเขาว่ากันว่าที่คุณต้นออกมาจากค่ายเพราะอยากจะเป็นศิลปินเดี่ยว
ครับ <chuckles>
เพราะแอบไปรับงานเองไม่ผ่านค่ายบ้างหรือบางทีหางานไว้แล้วเอาเบี้ยวคิวงาน
ครับ อา ครับ ถูกต้อง
เอา
จริง
สารพัด
แล้วตอนอยู่ค่ายตัวเอง
หรือไม่
สารพัดสารเพ
ไม่ได้เป็นศิลปินเดี่ยวเหรอ
ก็จะมีศิลปินอยู่2คน3คนนะฮะแต่ว่าตัวหลักๆก็จะเป็น
อ๋อรวมเป็นอันเดียว
เออ
ตัวขายเราก่อนเริ่มต้นทำเราก่อนเพราะเราเริ่มลงทุนลงแรงใช่ไหมฮะ
เออ เออ
แล้วก็นั่นแหละฮะก็คือหมายถึงว่าจากการที่ว่าเราจะไม่เอาเราเนี่ยนะฮะจากว่าการพูดไม่เชื่อฟังเขาเนี่ยก็เริ่มเหมือนกับว่าตัดติ่งออกซะเพราะว่าถ้าเราเอานักร้องคนนี้ไปนะค่ายเขาคงอยู่แล้วค่ายเขาก็จะมี
อืม
แบบว่าดูดีเพราะว่าเป็นคนที่พูดไม่ฟัง
อืม อืม
พูดไม่ฟังเกิดจากสิ่งอะไรหนึ่งก็คือเรื่องของการมายุ่งเกี่ยวกับเพื่อน
อืม
เหมือนกันที่ว่ามันไม่เกี่ยวกับตัวเขาเลย นะฮะแล้วสองคือหมายถึงว่าเราไปรับงานเอง
อืม
รับงานเองตรงไหนนะบอกกันก่อนว่ารับงานเองต้องผ่านเขาตลอด
อืม
ค่าใช้จ่ายบางครั้งเนี่ยได้มาไม่เท่ากับที่ผมให้เขาอีกเพราะเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
เดี๋ยว งั้นกรณีที่เขาบอกว่าเราอะรับงานเองอัน
ครับ
จริง
นี้จริงหรือไม่จริง
ไม่จริงเลยครับผมไม่เคยรับงานเองรับงานเองต้องบอกตลอดนะฮะอันนี้ฟ้าผ่าได้เลยนะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนไม่พูดนะฮะแล้วก็ไม่ชอบแก้ข่าวแล้วคนที่จะนิ่งอะฮะเพราะว่าหนึ่งก็คือเราการนิ่งเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบ
อืม ค่ะ
มันถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่ว่าเราเจ็บนะฮะเราเวลาเราไปสื่อที่ไหนเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะมองเราเป็นภาพลบหมดเลย
ค่ะ อืม
เป็นภาพที่เนรคุณเป็นภาพที่แบบออกมาสร้างผลงานด้วยตนเองเพราะเขาเป็นคนปลุกปั้นเราต่างๆคนลงทุนให้เรา
อ่า
เรื่อง MV ลงทุนทุกอย่างเขาเป็นคนลงทุนให้เราหมด
อ๋อมันสลับกันเหรอ
จริงๆตังเรา
ตังเราครับตังเรา
อ๋อตายแล้วมันเห็น
จริงๆสลับ
ใช่ครับ
เป็นกระจก
กัน
สลับกันใช่ฮะแล้ว
สะท้อน ผิดด้านไปหมดเลย
สื่อสิ่งพิมพ์สื่อต่างๆตีความต่างๆหาว่าต้น
อ่ะ
ธนภัทรนี่เป็นคนที่เลวมากเป็นคนที่แบบว่าอยู่ในวงการเนี้ยใครๆก็ไม่เอาเพราะว่าเป็นคนแบบว่าเนรคุณทรยศคน
อืม หรอ
นะฮะแต่จะให้ผมมานั่ง
อ่ะ
list 1 2 3 4น่ะผมว่ามันก็เสียเวลาเปล่าไม่ใช่แล้วครับ
ไม่ใช่ก็คือประเด็นของการเดินออกมาจากค่ายไม่ใช่เพราะอยากจะออกมาเด่นคนเดียว
ครับ ไม่ครับผม
แต่มันมีสาเหตุเพราะค่าย
ครับ
เฉือนเรา
ถูกต้องแต่ถามว่าอยากออกมาไหมเคว้งคว้างไหมเคว้งคว้างมากเศร้าไหมเศร้าร้องไห้นะฮะเพราะว่าเฮ้ยกูจะไปโอ้โทษจะไปทางไหน
เออ
ซ้ายหรือขวาดี
เออ
ตายแล้วหมดอนาคตชีวิตศิลปินเดี่ยวของเราทำไงดีวะ
เออ แล้วไอ้กับประเด็นที่มันมีข่าวตอนที่ออกเดินออกมาจากค่ายเนี่ย
ครับ
มันก็มีข่าวตามติดเลยอ่ะไอ้ประเด็นเมื่อกี้เคลียร์ไปแล้วว่ารับงานเองไม่ผ่านค่ายอันนี้ไม่จริง
ครับ ฮะ
อืม
ครับ
สองก็คือเขาบอกว่ารับงานไว้แล้วไม่ไปตามนัดคือเบี้ยวงานจริงหรือไม่
การเบี้ยวนี่ไม่จริงครับเบี้ยวก็เหมือนกันหมายถึงว่าเขาประเมินดูแล้วว่าค่าใช้จ่ายไม่คุ้มกับนักร้องอ่ะที่ต้องไปเดินทางโดยสภาพปัจจัยต่างๆไม่พร้อมเขาเป็นคนไปเคลียร์กับเจ้าภาพเอง
อืม
แล้วเจ้าภาพกับผมก็รู้จักอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ติดต่อโดยตรงเราไม่ข้ามหัวเขาแต่เราคุยกับผ่านเขาแต่ว่าทางผมกับเจ้าภาพคุยกันแล้วเราเข้าใจกัน
อืม
ว่าไม่เป็นไม่มาไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาหาคนอื่นแทนอันนี้ก็มาตีข่าวว่าผมไปเบี้ยวงานอะไรเงี้ยนี่ทำให้เขาเสื่อมเสียต่างๆแล้วก็ไปโพสต์หน้าบ้านเขาว่าขอโทษทีต่อไปผมดูแลนักร้องไม่ดีเองคนมายิ่งมองเราภาพลบอีก
อืม อืม อ่ะ
นะฮะ
นี่แหละมันต้องมองกันหลายๆด้านนะ
มันมาจากตรง
มันต้องมาจุดว่า
มันต้องมองหลายๆด้าน
แล้วผมก็ไม่เคยคุยรายการไหนมาก่อนแล้ว
เออ
หนังสือพิมพ์บางฉบับหลายฉบับเนี่ยเขาก็แบบโจมตีแต่เราอะนะ
คืออย่างนี้
มันก็ไม่ไหว
นี่คือวิธีการตอบโต้ของพี่คือเลือกที่จะเงียบ
ครับ เงียบครับเงียบ
เลือกที่จะไม่พูดอะไรแต่ปรากฏว่าเห็นไหมพี่ผลเสียมันมากกว่าทำไมถึงไม่เลือกที่จะเคลียร์ตัวเองนะ
ครับ ครับ
ตั้งแต่
ตอนนั้น
ครับ
แรกเออ
คะ
บอกตรงว่าเราเป็นคนที่กลัววงการนะฮะเพราะเราแบบว่าเราไม่ชินเพราะเราอยู่กับงานออฟฟิศนะฮะแล้วเราก็อยู่กับพวกหยูกยาอยู่กับต่างๆนานาแต่ว่าเขาอยู่วงการมาเป็น10
อืม
ปีซึ่งไปไหนก็มีแต่คนรู้จักเขาแต่ถ้าเมื่อเกิดเขาสกัดจุดเรา
อืม อืม
แบ็คลิสเรานู่นนี่นั่นแล้วเราจะทำยังไงถูกต้องไหมเราคิดต่างๆนานาแล้วว่าเงียบดีกว่าแล้วก็เป็นปกติเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้วเชื่อเรื่องกรรมเวร
อืม อืม ค่ะ แหม
จริงฮะผมเป็นคนทำบุญมาแต่เด็กแต่เล็กถ้าทุกคนไปดู
แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไป
ใช่ฮะถ้าคุณรู้จักธนภัทรดีจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นคนที่ทำบุญเยอะมาก
เออ อ่ะ
อืม
เอออ่ะ
และผมคิดว่าสักวันหนึ่งน่ะสิ่ง
ให้เขาไปที่ชอบที่ชอบเนาะ
ก็ไม่เชิงขนาดนั้นแต่ว่า
ไม่ที่เขาชอบไงพี่ได้ไม่ต้องมายุ่งกับเรา
<laughs> เออเขาชอบตรงไหนให้เขา
แต่ก็บอกว่า
ค่ะ
อยู่ตรงนั้นอ่ะ
เราแยก จากกันด้วยดีดีกว่าแล้วก็เรื่องผมเชื่อของกรรมเวรบุญกุศลต่างๆ
อืม
เออ
นานาเขาเป็นคนรู้ดีว่าเขาทำอะไรกับผม
เออ
ผมเป็นคนยังไงแต่ว่าเผอิญแบบว่าด้วยวิธีการที่หลบหลีกของเขาแล้วด้วยวิธีการที่เงียบของผมก็เลยเป็นการที่ว่า
ทำให้คนเข้าใจผิด
สังคม ว่าเห็นไหมมันเงียบเห็นไหม
อืม
เงียบเพราะว่าเงียบ
เนี่ยเพราะว่ามันผิด
สิ่งที่มันพูด
คืออย่าง
ไงเห็นไหม
สิ่งที่มัน
นี้
มันไม่มีอะไรจะพูด
เงียบ ครับ
คือไม่คนไทยเป็นสังคมที่ว่า <laughs> ไอคนที่พูดก่อนอ่ะมันได้ภาษีกว่าเพราะว่าเขาจะฟังไปก่อนละ
ใช่
50%เวลามา
เออ
ครับ
พอมาทีหลังเนี่ยมันเหมือนแก้ตัว
จริง
ทีนี้พอเลือกที่จะเงียบทั้งขึ้นทั้งล่องอ่ะอ้าวเห็นไหมมันเงียบมันยอมรับ
ครับ
เออน่ะ
เคยมีนะพูดผมเคยปรึกษาผู้ใหญ่แล้วก็ปรึกษาผู้ใหญ่บอกว่าคืออยากจะคุยกับเขาโดยตรงเลยบอกว่ามาคุยกันไหมนั่งโต๊ะแถลงข่าวเลย
อืม
อืม
เพราะว่าผมไม่ไหวแล้วเพราะว่าตอนนี้ผมเดินไปไหนผู้หลักผู้ใหญ่ ดูถูกดูแคลนผมแล้วก็ไม่ คือมองผมภาพลบหมดแล้วอะ
เออ
ผมอยู่ไม่ได้ในสังคมนี้นะฮะแล้วเครียดโอ้
เออ
รู้สึกว่าเป็นโรควิกลจริตหรือว่าวิตกกังวลอ่ะ
เฮ้ย
อ๋
คือผมว่า
อย่างนั้นเลย
อ
กังวลเครียด 3 เดือนนะฮะ
เหรอ
โอ้เหรอ
ไว้
ใช่แบบหงุดหงิดตัวเองมากแล้วหน้าหมองคล้ำน่ากลัวมากเพราะว่าโรคเครียดนะฮะว่า
วิตกกังวลด้วยโรคเครียดเออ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 เครียด
แบบไปไหนก็มีแต่คนแบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาเกลียดเราหมดเลยฮะ
เออ เออ
เผอิญเรามีธรรมะฮะแล้วก็เลยกลับมาปุ๊บแล้วก็โชคดีที่ว่าบุญกุศลที่เราทำอยู่เพื่อนๆนะฮะที่เขาดูอยู่ข้างเราเนี่ยเขาช่วยเหลือเกื้อกูลเราขึ้นมาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าแบบบัวใต้น้ำอะเนาะค่อยๆผุดขึ้นผุดขึ้นผุดขึ้น
อืม ค่ะ เออ ค่ะ แหม
อืม
นะ
นะฮะ
ชีวิตจริงมันยิ่งกว่านิยายแม้กระทั่งนะในวงการนักร้องเนี่ยเห็นข้างหน้าสวยหรูข้าง
ครับ ครับ ฮะ
อืม
หลังนี่ ตายแล้วน่าจะ
เหมือนสงคราม
ฮะ
ทำละครสักเรื่อง
นางงามเหมือนกันเนาะ
ใช
ใช่
โอ้
่นะคะอ่ะ
เหมือนโอ้ยิ่งกว่ายิ่งกว่า
หลังจากที่เดินออกมาจากค่ายพร้อมทั้งก็มีข่าวฉาวเสียหายมากมาย
อืม
ชีวิตเขาทำอย่างไรถึงสามารถพลิกกลับมาและก็ในปัจจุบันมีผลงานใหม่ด้วยนะคะอะไรนะที่ทำให้เขายังคงยืนอยู่ตรงนี้ได้ช่วงหน้าเดี๋ยวมาฟังกันตอนนี้ไปฟังหนึ่งเพลงจากตั๊กแตนชลดากันก่อนนะคะ
รักได้ครั้งละคนเชื่อใจได้คนละครั้งค่ะ